บรรยากาศเงียบสงบนะมาเดินหาของอร่อยเขาบอกว่ามีขนมทองม้วน สูตรโบราณแต่ว่ามันมีความเก๋มีเอกลักษณ์เด่นเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครต้องมาตามหาต้องมาลองดูว่ามันอยู่ตรงไหน เดินอยู่นานแล้วนะ กลิ่นอะไรหอมๆอยู่นี่นี่เอง มีคนมารีวิวเยอะแล้วใช่ไหมฮะครบทุกช่องแล้วที่ดังๆยัง
ยัง แต่อันนี้ยังไม่เคยมีใครลองเพราะไม่เคยให้ใครเล่นจะเอาอยู่คนเดียวเอง
นะครับโอ้โห
จะบอกให้
นี่ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณถนนชุมชนริมน้ำจันทบูรครับ อยู่บริเวณตรงข้ามกับบ้านหลวงราชไมตรีครับวันนี้มาดูขนมอร่อยมันมีเอกลักษณ์แปลกๆนะแล้วก็อร่อยมากก็คือขนม ทองขยุ้มรู้จักขนมทองขยุ้มไหม ของดีเมืองจันทร์ก็จะเป็นพวกทองม้วนข้าวเกรียบอ่อนอะไรแบบนี้นะฮะแต่ที่นี่เอกลักษณ์พิเศษเฉพาะตัวไม่เหมือนใครครับเพราะว่ามันคือทองขยุ้ม
Fui à padaria, pedi um pão na chapa. Fui à padaria, pedi um pão na chapa.
มันก็คือทองม้วนแต่ขนาดไซส์เล็ก
ใช่ค่ะทองม้วน เราใส่ในแก้วเพื่อบางคนก็เรียกทองก้อนแต่เราเรียกทองขยุ่ม
อ๋อทองขยุ้ม <laughs> มันขยุ้ม
เออเขาเรียกทองขยุ่มค่ะเนี่ยนะพี่ลองดูเห็นไหมดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ยคนก็เป็นแบบพอดีคำไง
พอดีคำเนาะ
ใช่ นะคะ
แต่พอเสร็จแล้วก็มันก็จะเป็นทรงนี้อ๋อ
ใช่แล้วค่ะเนี่ยนี่ไงเห็นไหม
ผมว่าแล้วทรงมันเหมือนอะไรใส่อยู่ในอะไรสักอย่าง
เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะอย่างเงี้ย
บีบมาขยุ่มใส่แก้วกดลงไป
เห็นไหม เนี่ยแค่นี้เองค่ะ
ก็เป็นก้อน
เนี่ย ใช่ค่ะ
อ๋อที่มาของก้อนคือแก้วไซส์ขนาดเนี้ยอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วแต่เราความถนัดของเรา
อืม
แล้วจะหอมพริกไทยดำ
อ๋อ
หอมไหม
ใช่ใช่ใช่
หอมพริกไทยดำแล้วหอมกุ้ง เนี่ย
อันนี้ก็เป็นแป้ง
แป้งค่ะ
เป็นแป้ง
สูตรแต่สูตรจะไม่เหมือนกัน
อ๋ออันนี้ก็สูตรของทางที่ทางร้าน
ของทางนี้ค่ะ
อันนี้มาปรับปรุงสูตรหรือว่าสูตรดั้งเดิม
ใช่ค่ะ สูตรตัวเองค่ะ
อ๋อทำเองสูตรตัวเอง
เนี่ยกุ้งแห้งจะมาปั่นนะ
อ๋อมีกุ้งแห้งด้วย
มีกุ้งแห้งเกยกับกุ้งแห้งบ้านเรา
เป็น เคยใช่ไหม
ค่ะแล้วก็กุ้งแห้งแบบมันจะออกแดงๆนิดนึง
ออกแดงๆเล็กๆมันมีความมันๆเล็ก
ใช่ ลองชิมดู ทองพับสามเกลือค่ะที่พี่เราดู
อันนี้ไส้เป็นอะไรเป็นสามเกลอ
ก็จะต้มสามเกลือค่ะกระเทียมพริกไทยรากผักชี
มันทำเป็นขนมได้เหรอ
กระเทียม ได้หมดแหละ กระเทียมพริกไทยรากผักชีหอมไหม
หอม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  ตัวแป้งก็หอมเนาะ
ค่ะ แป้งก็ต้องหมักไว้คืนนึง
แป้งหมักไว้คืนนึง อืม
รสชาติเป็นไงพี่
กรอบมาก
อร่อยไหม อร่อยไหมฮะ มันจะออกหอมพริกไทยเผ็ดๆนิด
นิดนึง
ๆอร่อยไหม
อร่อยหอม
ไหม อร่อยมาก
หอมเครื่องพริกไทย
หอมพริกไทย ที่มีหลายแบบ
อันนี้เป็นสามเกลอแบบขยุ่มขยุ่มอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้อยู่ข้างใน ตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ตรงตูดๆนะ
ผักชีเขาก็อยู่ริมๆสวย
ผมว่าต้องกินทั้งคำ
ทำไหมพอดีคำไหม
พอดีคำ
น่ะเห็นไหม
มันกินง่ายกว่า
ใช่
ถ้าไปแกะกินน่ะ
ใช่มันจะร่วง
ร่วง
ห่อใส่ แล้วก็
หอมมัน
อร่อยไหม
อร่อยครับหอมมันพริกไทยหอมเครื่องหอมแป้ง
มีงาเห็นไหม เนี่ยเราก็ใส่ไปแค่นี้เองพี่ไม่ต้องไป กดกันเลยเขาก็เป็นของเขา เนี่ยเขาสั่งกัน10 กล่องมั่งเช็ด
เช็ด <laughs> บ้านเราเรียกเช็ด ตอนแรกที่กินน่ะกินลูกเกดเป็นไส้ลูกเกด
ไอ้น้องคนนั้นไปให้ใช่ไหม
ใช่ทีนี้ก็กิน
นั่นแหละชื่อน้องไงนะ
น้องกุ้ง
อ๋อชื่อน้องกุ้งเมื่อตอนบ่ายนี้เขามาซื้อ
ใช่แต่มาตอนบ่ายกินช็อกโกแลต
เอออร่อยไหม
พอกินช็อกโกแลตปั๊บเฮ้ยอร่อยอ่ะมันเข้ากันดี อีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือที่อร่อยก็คือ ถั่วอะไรนะ
ถั่วเนยถั่ว
เนยถั่วอันนั้นมันมีความเป็นข้นเป็นครีมเลย
ใช่
จะอร่อย
ที่จันไม่มีใครทำเหมือนกันนะมีที่เนี่ยที่เดียว
<laughs> นะใช่ใช่
ใช่ไหมพี่ว่าใช่ไหม
ไม่มีไม่เคยเห็น
ที่ ท่าใหม่ก็มีกันแล้วแต่ไม่ค่อยเห็น
แต่เขาก็จะเป็น original ดั้งเดิมเป็นทรงเดิมๆแต่นี่เป็นขยุ่ม
เออแต่อันนี้ขยุ่ม
เรื่องง่ายๆก็คือไอเดียอยู่ตรงนี้เองเนี่ย
ใช่
การทำขยุ่มส่วนใหญ่ก็อาจจะนึกว่าเอามามัดเป็นแบบถุงทองอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่แค่
นี่แค่เอาแก้วมายัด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 
ใครจะคิดผมก็งงว่าเอ๊ะ ตะกี้บอกว่าขอดูหน่อยเป็นยังไงบอกว่าเอาแก้วมาให้ดูผมงงว่าเฮ้ยแก้วเกี่ยวข้องอะไร
สวยจะตายเนี่ย
นี่ฮะ แก้วเกี่ยวอะไร เนี่ย นี่อยู่บริเวณถนนริมน้ำครับชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะอยู่ตรงข้ามกับบ้าน
ข้างบ้านหลวงราชมนตรี
หลวงราชไมตรี นะครับเลย
มาอุดหนุนนี่ที่บอกมาอุดหนุนร้าน ย่าอ้อยทองม้วนสด
นี่ ร้านทองม้วนย่าอ้อยสด
กรอบ
กรอบ
ทองม้วนสดก็มี
ทองม้วนสดก็มี
ต้องมีทีนะ
หรือจะทองม้วนขยุ่มก็มี
<laughs> ทองขยุ่มเขาเรียกทองขยุ่ม
อ๋อทองขยุ่มไม่ใช่ทอง
ทองขยุ่มสามเกลอช็อกโกแลตอะไรพวกนี้มีหลายแบบ
อ๋อครับครับ หอมคือขี่รถผ่านเนี่ยได้กลิ่น
ไอ้ฝ่ายนะเขาเจอหาปุ๊บเราเลี้ยวกลับมา
เหมือนผมเมื่อกี้เนี่ย ผมจริงๆจะมาตามหานั่นแหละแล้วก็คิดว่าอยู่ติดกับตรงนู้นไง
เหรอ
เลย พอได้กลิ่นปั๊บเลี้ยวกลับเลย
แปลกเนาะมีใครฝักเรียกว่า
<laughs> มีคนปักกวักเรียก
<laughs> มีใครฝักเรียกหรือเปล่าเนี่ยแค่นี้ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกนะ
<laughs> เนี่ยมีคนบอกว่าเจ๊อารมณ์ดีเนี่ย
เหรอ จะซีเรียสทำไมขายของขายมัน
มีคนมารีวิวเยอะแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้ย
โอ้ไม่หวาดไหวใช่ไหม ครบทุกช่องแล้วที่ดังๆอย่าง
ยังเดี๋ยวไอ้นี่อ่านมาเมื่อที่มุ่งเนี่ย2-3 เดือนที่แล้วอ่านน่ะ
อ๋อ อ๋อเออ
อ่านน่ะ
ใช่ใช่
ถามว่าอร่อยไม่อร่อยอร่อย
มีใครมาแล้วมั่งมีใครมาแล้วนักรีวิวอินฟูระดับประเทศอะ
<laughs> อ่านน่ะ แล้วก็น้องแอน
ระดับประเทศอะ
ไอ้เนี่ยติ๊งตอกอ่ะติ๊งต่องก็มี
อ๋อ
แต่ติ๊งต่องมีรู้สึกก็จะมีอยู่คนเดียว
อืม
แล้วก็มีซีทีวีต่ายมา
อ
ต่ายืเขาจะมาแบบนี้อันนี้
ม อืมอ๋อเป็นทองม้วน
พับ
พับทองพับทองพับ
ทองพับสามเกลอ
ทองพับสามเกลอ
แต่อันนี้ยังไม่เคยมีใครลองเพราะไม่เคยให้ใครเล่นลองดูมีเจ้านี้คนเดียวเอง
นะครับโอ้โห
จะบอกให้
นี่
<laughs> มีคนเดียวแล้วจะบอกให้
<laughs> เนี่ยพอเขายุ่มเสร็จแล้วมันก็จะเป็นทรงเนี้ย
ใช่แล้ว
แล้วพอมันเป็นทรงเนี้ยมันคือมันจะเริ่มเย็นลงมันจะเริ่มแข็งตัวมันจะเริ่มเป็นทรง
ใช่ ใช่
แต่ช็อกโกแลตที่เราที่กินเนี่ยคือช็อกโกแลตมันก็จะคล้ายเนยถั่วมันก็จะแบบ มันมีความเยิ้มของตัวช็อกโกแลตอ่ะแล้วมันจะมีความหนึบ
ใช่ นักท่องเที่ยวชอบเด็กวัยรุ่นยังชอบเลยเมื่อวานซื้อกันหน้าดูเลย
แล้วพอเวลาไปกินมันเข้ากันดี
มีการถามจำผมได้ไหมบอกทำไมได้จำไม่ได้เธอมาซื้อฉันบ่อย
<laughs>
คนปราจีนบุรี
อ๋อ
ซื้อทับพาเขาพวกมาซื้อกันเยอะแยะเลยอ่ะ
นี่วัยรุ่นก็จะชอบเยอะหน่อย
เออ เขาบอกเนี่ยซื้อไปเนี่ยยังกินยังไม่หมดเลยเหลือตั้งกล่องก็เลยพาเพื่อนๆมาซื้อกันใหญ่ เมื่อวานเนี่ย
อืม เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะ
ใช่อร่อย คนก็ชอบมอง
เจ๊ไม่ห่วงวิชาด้วยแล้วแต่คนจะไปทำ
เออช่างเขา
ทางเขาเหอะคือมันอยู่ที่เครื่องถ้ามันไม่อร่อยมันก็ไม่อร่อยเครื่องมันต้องหอมรสชาติมันต้องได้
อย่าไปห่วงเครื่อง
โอ้โหสาธุจริงๆเจ๊เป็นคนดีมากเลย
นะ อย่าไปห่วงเครื่องใส่เข้าไปเถอะ
อืม
แล้วเดี๋ยวคนจะติดเอง
ได้ติดเพราะความอร่อย
ใช่
ไม่ได้ความแปลกมันก็คือเป็นส่วนหนึ่ง
มีแป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมีแป๊บเดียวก็หมดวางแป๊บเดียวก็หมด
มันนะ แต่สิ่งที่ยืนยาวคือชื่อเสียงนี
เออไม่ต้องชื่อเสียงหรอกขาย
่
ขอให้ขายหมดเราก็ชอบแล้ว
โอเค
ขายหมดไวๆเราก็ดีใจแล้ว
อ่า
อยากให้มาดูทองม้วนสดนะอร่อยมะพร้าวใส่มะพร้าวอ่อนเยอะ
อืม อืม
แล้วมาแวะมาดูเช้า
อืม
อ๋ออยากให้มา ชิมช็อปชิมแชปอะไรเงี้ยแถวแถวริมน้ำบ้านตรงข้ามบ้านหลวงราชมีบ้านหลวงราชมนตรีกล่องละ50 บาทต้องมาลองค่ะ
ทองขยุ้มนะ
ทองขยุ่ม
ทองขยุ้มทองขยุ้มหญ้าอ้อยนะฮะ
ริมน้ำ
ริมน้ำครับ ก็
มาเถอะค่ะมาเถอะค่ะ
สังเกตป้ายนะฮะจะมีป้ายอยู่ทองม้วนหญ้าอ้อยสดกรอบ นี่นั่ง
กินแล้วจะติดใจ
<laughs> ติด
เชื่อเหอะเชื่อเหอะ
นี่
เชื่อเหอะ
หอม จุดเด่นคือเดินขับรถผ่านต้องได้กลิ่น
ต้องได้กลิ่นนะต้องหันควับไง
หันควับเลยเหมือนผมเลย
ใช่ น่าเห็นไหม <laughs> โอ้ยกลิ่นอะไรวะกลิ่นอะไรวะ
ติดใจความหอม
ตามกลิ่นตามกลิ่น
โอเค
แล้วจะถาม
นี่ฮะขยุ่มมาก็จะเป็นแบบนี้ โอเคผมสั่ง สองกล่อง สองกล่องกล่องละ50ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคสั่ง2กล่องครับขอบคุณครับ
ครับผม
Fui à padaria, pedi um pão na chapa. Fui à padaria, pedi um pão na chapa.